สวัสดีจ้า เช้านี้เฮาอยู่บุญศรีฟาร์มพี่น้อง กำลังเอาควายกินหญ้า อันนี้ฝนบ่ตก แต่ครึมๆ อ้าวๆ พี่น้อง แดดก็กำลังจะออกละพี่น้อง เพราะว่ามันอันนี้เนาะ เนี่ย กินหญ้าแม่ล่ะ ป้า พากันย่างเหยียบหญ้าอยู่บ้านเนี่ย นี่พี่น้อง มื้อนี้บ่เอาออกไปข้างนอก ให้เพิ่นอยู่ข้างใน อันนี้จะมีควายเผือก สาวเอมมี่นี่คือควายเผือกเด้อ มื้ออีกจัก 2 มื้อจะให้เพิ่นมาเฮ็ดตรงที่ผูกมันน่ะพี่น้อง อันนั้นคือแม่ละ สาวพันธุ์ทิพย์ ว่าไงชบาน้อย ชบาน้อย กินหญ้าไหมอีหล่า หญ้าบ่อึดพี่น้อง หญ้าเต็มฟาร์มอยู่ เนี่ย ตอนนี้เฮาก็อยู่ท่ามกลางบรรยากาศฝูงควาย อันนี้แม่มนฤดีกำลังท้องพี่น้อง กำลังท้อง อันนี้เป็นควายบ้านนะพี่น้อง ควายบ้านๆ เป็นพื้นบ้านเฮานี่แหละจ้ะ ควายพื้นบ้านเฮา แต่ว่าเฮามาผสมแบบควายพันธุ์เอา อันนี้แม่มนฤดีตอนนั้นเฮาเอามา เพิ่นท้อง เพิ่นก็มาออก สาวจารุณี สาวจารุณีนี่เขาเธอจะลูบๆ ดอกพี่น้อง หน้าสวย ตอนนี้อันนี้คือบัดนี้พอเพิ่นออกแล้ว เฮาก็ได้ผสมน้องชบา ชบานี่จะเป็นเก้าเจริญ ใส่พ่อพันธุ์เก้าเจริญหน่อยพี่น้อง อันนี้ก็ตอนนี้แม่มนฤดีกำลังท้อง กำลังท้องอยู่พี่ ปล่อย เฮาจะปล่อยอยู่ในเดิ่นนี่แหละพี่น้อง ปล่อยอยู่ข้างในนี่แหละมื้อนี้ แล้วก็ใต้ต้นบักพะยูงก็สิมีบ่อน้ำสักหน่อยหนึ่ง ก็สิให้เล่นขี้ตม เล่นบ่อน้ำ อ่ะ พี่น้อง อันนี้ไก่เฮาก็ออกมานี่แหละ น้ำบ่อเนี่ยหลายจ้ะ กำลังนี่นะ มันหน้าฝนพี่น้อง หน้าฝน น้ำมันอันนี้ ตอนนี้น้ำอยู่ขึ้นแท็งก์เป็นน้ำโซลาร์เซลล์ เฮาก็ได้ไปปิด <laughs> เอมมี่ เข้ามาเลย บ่ได้ออกข้างนอก บ่ได้ออกข้างนอกมื้อเนี่ย เข้ามา อ่ะ พี่น้อง บรรยากาศเฮาตอนเช้า ทักทายกันเด้อจ้า ณ บุญศรีฟาร์มเด้อพี่น้อง บุญศรีฟาร์มอยู่อำเภอคำเขื่อนแก้ว จังหวัดยโสธรจ้า ไผสิจองห้องพักล่วงหน้าก็จองมาเด้อจ้า เฮาให้จองล่วงหน้าจ้า ห้องพักอยู่ในสวนเกษตรอินทรีย์เฮาเด้อพี่น้อง ทางพุ้นก็สิเป็นโซนไก่โซนเป็ด ตรงนี้ก็สิเป็นร้านค้า ก็สิเป็นสวนผักสักหน่อยหนึ่งอยู่ทางพุ้นพี่น้อง แต่ตอนนี้เฮาอยู่ช่วงทางของคอกควาย อ่ะ พี่น้องทักทายกันส่ำนี้เด้อจ้า สวัสดีจ้า